สวัสดีค่ะ ชื่อ มาอูนะคะ ชื่อไทย ชื่อเล่นชื่อแสงดาว อายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ทำงานที่มูลนิธิเพื่อเยาวชนชนบท เป็นครู แล้วก็เป็นผู้ประสานงานด้านภาษา อาสาสมัครก็ส่วนใหญ่อาสาสมัครช่วยเรื่องด้านการการศึกษาของเด็ก แล้วก็ด้านสุขภาพคนที่มีปัญหา ก็เด็กและผู้สูงอายุไม่มีบัตรสุขภาพ เวลาเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ย เสียตังค์เยอะอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องดำเนินการเรื่องเอกสารแรงงานข้ามชาตินั้นมันมีหลายขั้นตอน เออกฎหมายจะออกมาให้ทำแบบนี้แบบนี้ พอเราไปทำจริงๆไม่ไม่ไม่เป็นตามนั้นเลยอะค่ะ มันมันยากมากเสียตังค์เยอะมากเงี้ย แล้วเราก็ช่วยช่วยด้านนี้ค่ะ คืออะไรที่เราช่วยเหลือคนคนหนึ่งอ่ะ ไม่ได้ช่วยอย่างเดียวช่วยช่วยเขาด้วย แล้วก็อธิบายด้วย เหนื่อยแต่ก็ ถ้าเขารู้เขาทำเองได้ เขาก็ไม่ต้องพึ่งพาใคร เราภูมิใจตรงนี้ที่เราทำให้เขารู้ แล้วก็เขาสามารถไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นเข้าไปเองได้รอบต่อๆไปอย่างเงี้ยค่ะ คือหายเหนื่อยประมาณนี้